สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาลองเล่นกันกับเกมใหม่ Rotwood เป็นตัวอย่างเกมนะครับที่สามารถโหลดได้บน Steam ในช่วงนี้ ใครที่อยากเล่นเนี่ยไปหาโหลดกันมาได้ เดี๋ยวผมน่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดของคลิปนะครับ คือเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแนวตะลุย dungeon แล้วตัวละครของเราเนี่ยสามารถปรับแต่งท่าได้ อารมณ์จะเป็นแบบแนว roguelite อันนี้ใครรู้จักป่ะ roguelite ก็คือแบบจะเป็นการที่แบบเราเข้าไปเล่นใหม่ทุกครั้งเนี่ยตัว map จะทำการสุ่มทางเดินสุ่ม skill ครับ เราก็ต้องจัดการเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝ่าด่านนี้ไปให้ได้ โดยการที่เราต้องไปเลือก skill อะไรเนี่ยในด่าน อ่ะอาจจะงงๆหน่อยยังไงก็เดี๋ยวดู gameplay ของเรา ในรอบเนี้ยผมกับบิ๊กเล่นไปแล้ว แต่ไม่ได้อัด เลยกะว่าจะมาเล่นใหม่รอบนี้ก็คือเล่นพร้อมกับพี่กันด้วย 3 คนเลย ซึ่งเกมนี้สามารถเล่นตัว demo เนี่ยสามารถกดออนไลน์ได้ครับอย่างนี้ แล้วก็กดนี่ได้ host game สามารถจอยกันได้มากถึงสูงสุดถึง 4 คนเลยปะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวจะให้บิ๊กกับกันเข้ามาจอยก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็มาจอยกันครบ 3 คนแล้ว ในวิธีการเล่นเนี่ยก็คือตัวเกมอ่ะเราต้องโจมตีโดยการคลิกซ้ายโจมตี คลิกขวาเป็นโจมตีหนัก กด spacebar เพื่อ dodge กด shift เพื่อใช้ skill แต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีวิธีการโจมตีที่ต่างกัน ซึ่งแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปลองเล่นดูนะครับ ตอนแรกเราจะได้อาวุธเป็นค้อน แต่ตอนนี้ผมเล่นมาจนถึงเนี่ยแล้วอาวุธหอก แล้วก็มีปืนด้วย นี่ปืนนี่หอก แล้วก็ค้อน อ่ะเดี๋ยวลองค้อนให้ดูก่อน ค้อนเนี่ยก็โจมตีอย่างนี้ ซึ่งในจังหวะที่เราโจมตีเงี้ยเราสามารถกดโจมตีหนักกับอากาศได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นการทุบลงพื้นอย่างนี้ ตัวเกมก็จะมีการ focus hit ก็คือที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเป็นสีฟ้าๆเงี้ยเรียกว่า focus hit มันสามารถกด spacebar แล้วก็โจมตีไอ้ spacebar ถอยหลัง มันอย่างไรบ้างนะบิ๊กไอ้ spacebar ถอยหลังทำไงนะบิ๊ก
ถอยหลังคือถอยหลังจากด้านที่เราหันน่ะ
เอานี่ไงแต่ท่าเนี้ยมันจะเป็นเหวี่ยงค้อนแล้วคลิกขวาจะเหวี่ยงค้อนใช่ไหม ถ้าคลิกซ้ายจะเป็นตีด้านหน้า ถ้ามันเยอะมากเลยแล้วแบบมีหมุนตัวด้วยนะทำไซโคนได้หมุนตัว
ใช่
เป็นการต่อ combo นั่นแหละ เอางี้พี่ว่าเราเริ่มเล่นเลยดีกว่าบิ๊กจะได้ไม่สับสนบิ๊กการที่เราไปเล่นในด่านเลยเราจะได้รู้ตัวเองว่าทำยังไงเนาะ
ใช่
มาเลยกันตรงนี้ถ้าจะเริ่มด่านเราขึ้นทางนี้กันเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มานี่ปุ๊บ
ไหน
แล้วเราก็เลือก map เหมือนว่าตอนนี้เป็น demo จะได้ที่เดียวป่ะบิ๊กเพราะเราเล่นจบที่นี่ไปแล้วแต่ตัวเกมก็ไม่ปลดล็อกที่ใหม่ให้อ่ะ ใช่ปะ อ่ะได้แค่ที่เดียว
ใช่
ไม่ใช่เป็น demo
มากดเลย อ่ะการกดเดี๋ยวใครไม่กดอ่ะ
อ่าเอาต้องกดออนดีไง
ในด่านเนี่ยมันก็จะมีทางเลือกหลายทางนะเราก็ต้องเลือกว่าจะไปแบบอย่างบางด่านก็จะเป็นร้านค้าบางด่านก็จะสู้ monster เงี้ยนี่ กดมาปุ๊บก็จะนี่ก่อนเลยไอหินเนี่ย มันจะให้เราไอเนี้ยการคือเรียกคือ skill กันเราสามารถเลือกได้เราต้องอ่านก่อนนะว่าอยากเล่นสายอะไรต้องไปอ่านดูแบบแต่ละอันอย่างอันเนี้ยโมเมนตัม
โอเค Heavy Attack
อ่ะเมื่อเรากด dodge อ่ะเราจะได้เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง40%เป็นเวลา4วิ ส่วนอันเนี้ยเป็นอะไร อันนี้อะไรบิ๊ก shrapnel
ตีพวก
อ๋อ
ของประกอบฉาก
ถ้าตีของประกอบฉากแล้วมันจะระเบิดเป็น projectile 8ลูกใช่ไหม ส่วนอันนี้
ใช่
big stick
อันนี้ big stick
มันบอกว่า
ต้อง heavy attack
heavy attack ของคุณการโจมตี heavy attack ครั้งแรกของคุณอะในด่านอะครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่ใช้ heavy attack อะทำ
นะ
damage 150 ให้กับศัตรูทุกตัว
นะ
การใช้ heavy attack ให้ดูดิ
อ๋อ
ลองดิเดี๋ยวเขารู้ว่าท่าไหนเรากด heavy attack ไม่ใช่กันนั่นคือตัวปกตินั่นแหละคือนั้นกัน ครั้งแรกด้วยนะกันต่อ <laughs> ครั้งแรกนะ ถ้ากันเผื่อเข้าแบบเข้า map ปุ๊บแล้วกันตีว่าวอะ heavy attack อะ มันจะทำ damage กับทุกตัวไง อันนี้คือการเปิดด้วยเปิดด้วยการทุบอะ งงปะทำ damage 150กับทุกตัวเลย
เออว่ะมีสนใจเนี่ย
แนะนำว่าให้ใช้ตอนที่แบบสักกลางแบบก็ได้
อืม
จะได้ฆ่าศัตรูทั้งหมดทีเดียวเลยก็ลองดูอ่ะก็จะอาจจะสับสนเขาว่าการเอาอื่นดีกว่า
เดี๋ยว มีเจ้า heavy attack เหรอ
ใช่ใช่เพราะมันผมมีไปเป็น shotgun ไง
มันมีอะไรใช้ได้มั้งอะ
เอาเนี่ยกันเอา dodge ดีกว่ากันอันเนี้ยโมเมนตัมเนี่ยดี การกดถ้าศัตรูจะตีกันการกด spacebar เงี้ยแล้วมันจะเพิ่มความเร็วในการเดินทำให้กันไม่รอดตายอ่ะเออก็คุ้มอยู่นะ
อ้าวเอาไปละ
งั้นพี่เจ้าเนี่ยบิ๊ก shrapnel
มีก่อนนี่ยำยำ
ไป เนี่ยมันต้องมานั่งเลือกกันที่เกมจะเป็นแนวนี้เนาะพอเข้าใจใช่ไหมเหมือน Vampire Survivor กันคือมันต้องมานั่งเลือกว่าจะอัพอะไรใช่ไหม แล้วก็ตัว map
โอเค
เห็นป้าตรงพื้นเนี่ยอันนี้คืออะไรบิ๊ก ไอสีเหลืองๆไอเนี้ยจะเป็น
อันนี้คือ
อ๋อไอนี้เรื่อง skill เนี่ยได้
ได้ของ
skill ไอแบบเมื่อกี้ skill
อ๋อ skill
อันนี้ก็จะได้เป็นเนี่ยกันค่าที่มันเรียกว่าอันนี้ อะไรวะ tephra มันจะเป็นน้ำอ่ะเป็นค่าที่เอาไว้ซื้อพวกน้ำยาพวกนี้กัน
เทปฟ้า
ก็คือเงินอ่ะค่าเงินแบบหนึ่งส่วนไออีกอันนึงมันจะเรียกว่า core stone ที่เป็นก้อนกลมๆเดี๋ยวจะได้เจอ พี่แนะนำอันนี้ก่อนปะ เอา skill ดีกว่าเริ่มต้นเราต้องหา
มา
skill เยอะๆเพื่อจะได้ผ่านด่านง่ายขึ้น มาเข้ามาเลยบวก
มาแล้ว
มีระเบิดของเนี่ยป้าเฮ้ยเห็นไหมว่าลูกที่มันออกมาเป็นบิ๊กเป็นแฉกที่ระเบิดของประกอบฉาก กำลังใช้ท่าคลิกโจมตี อ้าวมันหมดไปแล้วการแสดงว่าหมดไปแล้ว ทำ damage ไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่บิ๊กทำป่ะไอ้ที่โจมตีบิ๊กใช่ไหม
ใช่
ใช่
เนี่ยการเห็นป่ะ
บิ๊กดิ
unit มันจะมาเพิ่มอีกเห็นป่ะเนี่ยกันมันจะมาแบบเนี้ยที่บอกอะ combo ค้อน ซ้ายซ้ายคลิกขวาทุบ นี่แต่ด่านนี้มันเป็นด่านเลือกของ
โอ้ skill
อ่ะ การลองเอาลองก่อนเดินไปมันจะเขียนว่า wrong player เห็นปะ มันคือเราเอาของคนนี้ไม่ได้มันแบ่งให้ไงว่าใครเอาได้อะไรได้บ้าง อันนี้คือของเขากัน
ดูจากสีที่พื้นด้านล่างตัวก็ได้
ใช่ใช่ อันนี้เมื่อ
สีเหลือง
HP น้อยกว่า500จะทำ damage แรงขึ้น
25% damage
อ๋อเดี๋ยวช่วยดู ให้
Heat damage เหรอ
อ่า
damage เป็นไฟ heat damage ปะหรือ heal
heal ดิฮิอะไรกันมาถึงอะไรสตองสตาร์ทใช่ไหมกัน อันเนี้ยมันบอกว่าเมื่อyour attack การโจมตีของคุณต่อศัตรูที่มีเลือด เลือดเต็มกัน full เลือดเต็มใช่ปะจะทำ damage แรงขึ้น 25% ก็เปิดก่อนอะเข้าใจว่าเปิดอะ
อ่า อันนี้
skill เปิดหน้าแบบ ศัตรูเลือดเต็มอะเข้าไปตีแรงขึ้น 25% มา
อืมเอาอันนี้แหละ
เราใช้หมดแม็กเลยละ
ข้างล่างก็เป็นเหมือนเดิมเลยกันคอไอเนี้ยเป็นไอ stone เหมือนเดิมข้างบนก็เป็นร้านค้าไอเป็นน้ำยาที่ไปซื้อของเอาอะไรเด็ก
อืม
ล่างข้างล่างดีกว่าเอา skill เพิ่มเนี่ย
skill วะ skill ดีกว่า พอเล่นเป็นยังกันพอเข้าใจวิธีเล่นยัง
มีระเบิดด้วยนะระวังสีม่วงๆคือระเบิด
พอเข้าใจละ
ก็เป็นเกม action อะถ้ามันก็ จริงมันก็ไม่ยากขนาดนั้นอะใช่ไหมก็เกมตีอะ พยายามตีแล้วก็อย่าโดนกับดัก <laughs> ไอ้เบก
เอา
มึงไอ้บิ๊กต่างหากโดนกับดักอะไอ้เด็กไอ้โง่
โดนเหรอ
เล่นต้องจบไปแล้วยังโดนกับดักอีกเหรอ
บิ๊กโดนระเบิดแล้วมันตีกันนัว
โดนหนามไม่โดนหนามไอ้นะต้นไม้แทงดาก
อ๋อหนาม
อื ม
อันนี้เมื่อชุบชีวิตเพื่อนจะได้รับเทฟ้า50
กับเพื่อน
อัน
อืม
อันนี้เปิด
อ่า
skill เปิด
Kill enemy จะได้อ๋อวิ่งเร็วขึ้นสองวิ่งเร็วขึ้น75%เหรอ2
skill เปิดดีกว่า
วินาทีกับ อ๋อนี่ไง
เออ
ยิงแล้วเพิ่มเลือด
ฆ่าศัตรูแล้วขึ้น ไม่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อืม
อันเนี้ยมันบอกว่ามันจะ refill เลือดไอ้ refill ขวดยากันซึ่งตอนเนี้ยเราเต็มอยู่แล้วกันแต่โดนหลอกนะเนี่ย
อืม
อันเนี้ยโดนหลอก
ใช่ก็เลยจะเอาอันนี้ไง
แล้ว เอานั้นดีกว่าเอาฆ่าศัตรูดีกว่ามาก็จะบอกกันเกมเนี้ยการใช้ยา heal อ่ะเดี๋ยวพี่จะสั่งเวยให้เลยเรามาเข้าใจมาดูนะกด Q กันเพื่อ heal ยากดพร่ำเพรื่อเพราะมันจำนวนจำกัดกันใช้แค่ครั้งเดียวในเกมด้วยเราต้องไปเติมเลือด
อืม
ที่บ่อยากันมานี่ก่อนมานี่เนี่ยกันดูนะ ไม่ได้เอาเชื้อเลือดเต็มอ๋อเลือดเต็มมันฮิวไม่ได้แต่ถ้ากด Q เนี่ยมันจะเป็นวงสีเขียวๆตรงพื้นกันถ้าเขากดกินใช่ไหมแล้วกันอยู่ใกล้ๆหรือใครอยู่ใกล้ๆอ่ะคนในวงอ่ะก็จะได้รับการรักษาไปด้วยเว้ย
อื ม
โอ
งงปะหมายถึงเกมเนี่ยถ้าจะกินยาควรไปบอกเพื่อนก่อนว่าจะกินยาจะได้ไปรวมกันแล้วกินทีเดียว
้เจ๋ว
มันฮิวเพื่อนรอบๆด้วยโอเคปะ
อืม ก็คือแต่ละคนมีคนละอย่างละหนึ่งขวดก็สามครั้ง
ใช่ ใช่ใช่ก็คนละครั้งคนละครั้งแต่ถ้าจะฮิวทีก็ต้องไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนง่ายๆเลย
ก็ต้องบอกเพื่อนด้วยว่าจะกิน
ใช่
อ๋อพี่บุ๊ก
ไม่เอาเลย
ลิชคิงมันบวก10 damage ตลอดการล่าครั้งนี้เลยทั้งตลอดเกม
ได้ดี ใช่ไงเมื่อชุบเพื่อนใช่ปะ
ใช่
ก็คือเบียร์เป็นคนสายชุบใช่ไหมไปชุบเพื่อน
ใช่
อ่ะ ข้างบนก็เป็นเทฟฟ้าข้างล่างก็ skill เหมือนเดิมไหมรัวๆเพราะ
skill เหมือนเดิมเลยนะ
skill อ่ะถ้าในร้านค้ามันขายแพงกัน มันขายแพง skill
อื ม
เพราะงั้นสู้เอาดีกว่า ตกไปซะ นี่ต้นไม้นี่ก็เป็นศัตรูนะระวัง เราแบบศัตรูกับทุกอย่าง เอ้ยโดน damage นิดนึง พี่ตีแหลงของพี่เนี่ย นะพี่ทำไอ้ combo ถอยหลังไม่ได้อะเหมือนไอ้ที่มันหมุนอะ space ถอยหลังแล้ว
เออ
ก็ยิงไม่โดน
เหวี่ยง มายา skill
อ่า Recovery Attack มาแล้ว
อยู่อะไรเอ่ย
เอออะไร เนี่ย
focus hit ทำ crit chance บวก10%เมื่อเราได้รับ damage
อะไรอ่ะครับ อ๋อ
การโจมตีต่อไปทำ damage แรงขึ้น เฮ้ย นี่ก็ดี เอานี้ดีกว่า
อันเนี้ย พิวพิวอ่ะอันเนี้ยเหมาะกับบิ๊กแต่อันเนี้ยมันเป็นของทางนี้ไงมันเลยบิ๊กเอาไม่ได้
อ๋อ
ทุกๆการโจมตีที่ 3 จะยิง projectile ทำ damage ก็ครึ่งหนึ่งของอาวุธ
ใช่ นี่ต้องเอานี่แทนบิ๊กสติ๊ก
Lighted Fury
ได้ปะล่ะกันเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอนี้
อันนี้บี เอานี้นะ
ยังไม่ได้เอา
อ๋อเออ
บิ๊กเป็นคนเอาไปไม่ใช่เหรอ
เอาดิ
บีเอา Lighted Fury นะถ้าโดน damage
เอาปิ้วปิ้วนี่ยิงไม่ได้
ตีครั้งต่อไปบวก100 damage
ใช่ อันเดียวกับพี่เลย
เอาเลย
ป่ะลง
โดนตีบ่อยแน่
มีห้องเดียว เออ ได้ skill ฟรี
อะไรอ่ะ ดอทลันทูบอม
พี่ได้ stage
อ๋อมูลิแกนเป็น
แรนดอม
พี่ได้ stage four เว้ย stage four
โอ
นี่ไงรันทูบอมนี่ไงนี่ไงดอททูบ
้
อ๋อ
อม
โอ้ย อ๋อ บันเทิงกัน
ระวังระวัง
ระเบิดนี่มันทำ damage กับตัวเองด้วย ระวังนะ
ใช่ต้องกับเพื่อนด้วย
มันประโยชน์มันเป็นประโยชน์แต่ก็มีดาบสองคมอ่ะเนี่ย
เออ
ทั้งดีและแย่ในตัวเดียวกันนะ
เออ
ระวังนะ
ผมมีได้กันตายมารอบหนึ่ง
เพราะพี่ได้ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ถ้าตายแล้วฟื้นทันที50%
ใช่ใช่เหมือนกันเลย
โอ๊ยโอ๊ยโดนพิษ เอางี้ดีกว่า ถ้าจะฮิวอะเขาว่าไปฮิวนอกด่านเลยไปฮิวแบบจบด่านเลยโอ๊ยระเบิดระเบิดโอ๊ยเกือบโดนระเบิด แหมโอ้โหไอ้ท่าของกันใช่ไหม ไอ้นั่นมันเป็นระเบิดอ่ะโอ้โห
ใช่
ประโยชน์มีแต่ว่าต้องระวัง
ใช่ เอ่อ
อ่าอันนี้อะไรเอ่ย
โอ้โอ้ นั่งบัง skill
Phoenix Burst ดีไว้แล้วก็
อ๋อ
เทคดาเมจต่ออ๋ออุ้ยอันนี้ดีเว้ย
อ๋อ Dodge Run Bomb
โฟนิกบาส
อ๋อ
เมื่อ
Phoenix
อ๋ออันนี้เหมือนกันเลย
พื้น เดียว
Blast เมื่อชุบเพื่อนจะทำ damage 300 ให้กับศัตรูทุกตัว
อืมแล้วนี่อะไร
เมื่อคุณได้รับ damage การโจมตีครั้งต่อไปแรงขึ้น 100%อันนี้ดีกว่ากันอันนี้ดีกว่า
เออ
เพราะว่าโดนตีรัวๆแน่
เมื่อชุบเพื่อน บีเอาเมื่อชุบเพื่อนดีกว่า
ก็ Phoenix Blast อะอันนั้นนะเฮ้ยเอาปิ้วปิ้วดีกว่าเอาปิ้วปิ้วไปละป้าอันนั้น
ใช่
พี่น่าจะเอาพี่ไม่เอา Run Bomb อะ Run Bomb มันอุบาทที่การใช้อะ
เออว่ะ
ถ้าเอาสองคนมันจะเต็ม map ไปหมดเลยนะ
เฮ้ย environment มันรวมร้านบอมด้วยปะ
ลองดิดิลองดิอ่ะพี่มี skill ตีของ ไม่นับบิ๊กไม่นับไม่นับ ที่มี skill ทำลาย environment แล้วจะกระจายไม่นับนะ
เออไม่นับ
เฮ้ย เล่นนานกว่าที่คิดนะบิ๊กตอนนี้เล่นมาครึ่งชั่วโมงแล้วอะถ้าพี่ตัดคลิปนะ ก็ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าตัดคลิปน่าจะสั้นมากเลย เพราะมันนานจังอะ
ใช่อันนี้นี่ดูดิ
โอเค
มีบอส
ทำไม run นี้เราเล่นนานจังวะบิ๊ก
เรียบร้อย
เราดูของไปก็ปกติป่ะนี่ถึง
อืม
ไม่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 ที่เราเล่นกันสองคนมันเร็วกว่าเนี้ยนี่บอสสุดท้ายพอดีกัน
บอสพอดีนี่
ก็คนดูว่าเดี๋ยวน่าจะผมจะตัดให้สั้นๆ
อืม
เข้าชิวๆมาไปเลย
เนี่ยอันนี้ stack ได้นะ
แตกอะไร
สำหรับคนที่มีของอ่ะ
เพื่ออะไรไม่ประโยชน์เลย
เพื่อ
เออ ไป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 เข้าแล้วนะ ระวังพวกใช้ท่าที่ใช้ครั้งแรกอ่ะอย่าใช้พร่ำเพรื่อ มาเห็นยัง แม่ต้นไม้
โอ้ ไม่
ก็ดูเอานะ
โอ้โอ้
ดูเอานะกันก็จะผมจะไม่ spoil อะไรมากบอสนี้ ใช้เวลาเล่นกับมัน3 รอบไปไม่เคยจะชนะในรอบที่3
ใช่
เออแต่พี่ damage น่าใจที่1วิกกูบอกแค่นั้นเอง <laughs> เรื่องมากกว่าครึ่งทำ damage การันตีขี้เอง
เออใช่พวก damage พวกแรงแรงมากเลยเออ
ขี้ทุกดอกไง ลูกน้องมานาระวัง
ระเบิด
เอย
พี่ตี mini boss กบอยู่ กบสีกบเขียว
ตายวิตีอยู่วิตีอยู่
เขียวตายละ
เอาเอา ใครจะฮิวไหม
ได้มาลงตรงกลางตรงกลางหน้าบอสหน้าบอส กดเลยกดเลยโอ้ยพี่ตายกดเลยกดเลย
ฮิวละโอเคโอเค
เอ๊ะนี่เหลือยาอีกขวดหนึ่งนะโอ้ยโอ้ยระเบิดโอ้ยเชี่ยระเบิดเชี่ยอะไรหมดเลยโอ้
โอ้โห
โอ้ระเบิดโอ้
ระเบิด
เฮีย
ระเบิดการกับระเบิดบอสโอ้
ระเบิดของเพื่อนเลย
แม่งมั่วหมดเลยโอ้ระเบิดอีกแล้ว ไอ้เหี้ยระเบิดโอ้ต้องไประเบิดใกล้ๆบอสเปล่า
แล้วทำไมทุกดอสทุกครั้งที่ดอสอ่ะ
โอ้ ไอ้ไม่น่าหยิบมาเลยไม่น่าหยิบมาเลย
มันได้มาพอดีอ่ะ
โอ้ยกูตายเรียบร้อยกูตายโดนระเบิดตายฟื้นละ กูโดนระเบิดการตาย กันดอนหนีกูโดนระเบิดกันที่กันดอนนั่นแหละตายเลย เรียบร้อยละจบ
โอเคบอตาย
เฮ้ย
<laughs> ดูก็รู้ว่าเหี้ยใครแบกบอสไอ้สัตว์ ดู damage ในเกมได้ แม่งแทงบอสเป็นปลาแทงแบบรัวๆเลยมา drop เนี่ยการคอ
อ๋อพอเราได้ พอ
จบ
พี่กันได้ hard
อ๋อเห็นป่ะ complete expedition ละ
อืม
จบด่านปุ๊บเห็นป่ะการ raid เขาจบด่านปุ๊บมันจะมี EXP ให้ว่าเราเนี่ย Forest Expedition เนี่ยสำรวจป่าของเรา
อืม
นี่ damage ที่เขาทำไปเท่าไหร่วะ มันเช็คป่ะเอาต้องกด continue ป่ะ
ใช่ continue
นี่ไง damage ที่เขาทำไป เฮ้ย ของกันก็เยอะอยู่นะ ของกันก็เยอะอยู่59,000เลย เฮ้ยทางนี้ก็59,000เฮ้ยทำไมเท่าโอ้เฮ้ยของกันเยอะกว่านะเนี่ย damage ทำไป
มีแต่ของบิ๊ก36,000
ฮ่าฮ่า
มึงยิงอะไรเนี่ย
เป็นตัวซับไป
ยิงมั่วนะ
เป็นตัวซับอะมันไม่เดือดนะ
คิงหัว
เพราะว่าเนี่ยของกันอ่ะ น่าจะเป็นจากไอ้นี่ skill เปิดคอนทุบเอาเองมันทำกับทุกตัว
ใช่
ใช่
ไง
นี่แต่ดูของบิ๊กอะส
skill คอนทุบเสร็จปุ๊บแล้วก็
skill ซับเยอะกว่า
Book จำได้ไหมที่ต้อง dodge ใช่ไหม dodge แล้วเพิ่ม damage อ่ะ
อ่า
เป็น60%อ่ะไอตัวนี้แหละเพิ่มได้เยอะเลย
ใช่ใช่แต่ว่า ใช่แต่นั่นแหละไม่ปะกดไปออก แต่ว่าข้อเสียนั่นแหละกันไม่น่าเอาลูกระเบิดอ่ะกันไม่น่าเอาลูกระเบิดมา
บิ๊กคีไม่ได้ใช้เลยอะ
ไม่
เลยข้อเสียเดียวเลย
ไม่มันเป็นของแจกฟรีมาไม่ได้เลือกมาเป็นของแจกฟรีมา
โอเค
แจกฟรีมาจ่ายนั่นน่ะไอที่เราไปคุยไอ้ลุงอ่ะ
อืมป่ะ
ได้มาเลย
โอเค งั้นน่าจะประมาณเท่านี้บิ๊กเดี๋ยวเราก็รอตัวเต็มเกม เอ้ยตัวเกมเต็มนะ ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ยิ่งไลค์เยอะเราจะยิ่งพิจารณาเกมพิจารณาตอนเกมเต็มว่ามันจะน่าเอามาเล่นหรือเปล่า ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับไปละ